โอ้ เกือบหลุด
ปลาบู่นะครับตัวนี้
เกือบหลุด เกือบหลุด <laughs> เอ้ย เกือบหลุดแล้ว เอาอีกแล้ว ติดอีกแล้ว มันเลยทีนี้ โอ้ เด็กตกปลา ติดอีกแล้ว แพ็คคู่เลย โอ้ แพ็คคู่เลย สุดยอด เด็กตกปลานะครับ เด็กตกปลา นี่เด็กตกปลา แพ็คคู่เลยนะครับ สุดยอด โชว์นิ้วโป้งหน่อย นี่ ไซส์ประมาณฝ่ามือ โอเค มาอีกแล้ว อ๋อ ให้จริงๆ สู้จริงๆ มาอีกแล้ว เอาแล้ว โอ้ ตัวเดียว นี่ได้มาตัวเดียว ตัวเดียวไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> นั่งเฝ้า <laughs> ตอนปลาไม่เข้าก็นั่งเฝ้า ปลาเข้าก็ยืนเย่อ ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่ โอ้ โอ้ มาแล้ว ตอดแล้ว โอ้ เอา อ้วนสู้ๆ อ้วนสู้ๆ ตอดแล้ว ตอดแล้ว นี่นะครับ หน้าบิดหน้าเบี้ยวมาแล้ว อ้าว ตัวเดียว เท่าฝ่ามือ เท่าฝ่ามือนะครับ ไซส์นี้ ว้าว <laughs> ตัวเดียว นี่ บ่อนี้ เอ้า คันสีเหลืองอีกแล้ว โอ้ คันสีเหลืองนี่ติดตลอด ติดทุก 10 นาที ว้าว มาสอง มาสามเลยนะ โอเค โอ้ มาสี่เลยครับ มาเป็นพวงเลย โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่าฝ่ามือ ไซส์เท่าฝ่ามือ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้โห มาสี่เลยทีนี้ อันนี้เราใช้ลำนี่นะครับ เราใช้ลำ ใช้กระสือ ใช้ลำ ใช้แยมโล ใช้ลำขั้วหอม แล้วก็โจโฉนะครับ แล้วก็มะขวิด มีแค่นี้นะ แต่เราหาลูกยอไม่เจอ ก็เลยไม่มีลูกยอ นี่นะครับ มาแพ็คคู่สี่เลย อ่ะ รอลุ้นเบ็ดต่อไปนะครับ โอ้ย นั่งเฝ้าเลยนี่ ติดอีกแล้ว โอ้ย วันนี้คันสีเหลืองนี่ของแชมป์นะ แชมป์ไปแล้วตอนนี้ สีเหลืองตลอด ไม่รู้ไปลงคาถาอะไรไว้แล้ว สีเหลืองอีกแล้วนะครับ แพ็คคู่ โอ้ สามเลย สามตัวเลย โอ้โห นะครับ นี่ ไซส์ประมาณฝ่ามือ สามตัว กระสือเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 ว้าว อ้าว สงครามจบแล้วนะครับ นับศพทหารได้เลย ที่สงครามจบแล้ว จะนับศพทหารแล้วนะครับ นี่ ได้เท่านี้นะครับ นี่นะครับ เราได้อยู่แค่นี้ ประมาณ 20 ตัว 20 กว่าตัวครับ ตัวก็ไม่ใหญ่ เท่าฝ่ามือ เท่าฝ่ามือ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ 20 กว่าตัวนะ นี่ครับ 20 กว่าตัว ฝีมือเด็ก เด็กคนนี้นะ ฝีมือเด็กล้วนๆ เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว เราเก็บของแล้วนะครับ แต่ร้อนมาก แดดจ้ามากเลยตอนนี้ ไม่มีที่ให้หลบแดดเลยนะ เราจะเก็บของแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ คลิปตกปลา นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราทำคลิปตกปลา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ